ห้วยกรวดโรงเรียนเด่นเป็นสง่า เป็นสถานการศึกษาค่าเลิศล้ำ โรงเรียนต้นแบบแหล่งเรียนรู้คู่คุณธรรม ระบือนามทรงคุณค่าสถาบัน รายชื่อผู้เข้าแข่งขัน เด็กหญิงณัชชาพม่า เด็กหญิงรุ่งทิวาชื่นใจ เด็กหญิงกันทิมาหัสดิน เด็กหญิงทิพวรรณตันหนองไทร เด็กหญิงประทุมพรวิชัยดิษฐ์ เด็กหญิงณนิสาบุญศรี และเด็กหญิงธันวลัยกระทุ่มนอก ฝึกซ้อมโดยนางสิริพรขจัดไทย อำนวยการฝึกซ้อมโดยนายชโลธรสังครุฑผู้อำนวยการโรงเรียนวัดห้วยกรวด ในผลงานเพลงที่มีชื่อว่า เพลงรักบ้านทุ่ง ขอเชิญรับชมและรับฟังได้ณบัดนี้
ยามรุ่งอรุโณทัย บรรยากาศของท้องทุ่งอบอวลด้วยกลิ่นไอของชีวิตที่สงบสุข หมู่นกกาโบยบินออกหากิน เสียงกระดึงจากวัวควายที่เดินผ่าน กลิ่นควันไฟที่โชยมาตามสายลม แม้จะรู้สึกเหงา แต่ธรรมชาติแห่งท้องทุ่ง ร่มเย็นยิ่งนัก ฉันรักบ้านทุ่ง วงจม ลักดงผักขมสองทุ่ม วัวควายลูกอ่อนถูกต้อนถูกตา ยังลอยน้ำเห็นดังตะคุ่มตะคุ่ม แววกลองยำคำเสียง ควันไฟที่ลอยเป็นกลุ่มนั่นแหละเขาสุมกองไฟไล่ยุง แอบมานั่ง ที่กลางแอบชายตลิ่ง เพลงรักอ้อยอิง ลอยมาจากท้ายทุ่ง ไอ้หนุ่มบ้านไหนนะแข็งใจมา ยุง ร้องเพลงอวดป้าอวดลุงทำไมต้องยุ่งกับแก้มผู้หญิง ลมรอยโชยแก้มแบบแก้มรักแก้มแลกกันแท้ๆรักแก้มไม่หยุดไม่นิ่ง อยากให้สายลม เหมือนลมจูบคนจริงๆลมเอ่ยคำนี้เหงายิ่งหอบใครมาทิ้งสักคนสิลม ลมรอยโชยแก้มแบบแก้มรักแก้ม แลกกันแท้ๆรักแก้มไม่หยุดไม่นิ่ง อยากให้สายลม เหมือนลมจูบคนจริงๆลมเอ่ยคำนี้เหงายิ่ง หอบใครมาทิ้งสักคนสิลม